รองนายกสุชาติชมกลิ่นเปิดประชุมวิชาการระดับนานาชาติ PM 2.5 ครั้งที่ 2 เพื่อผนึกกำลังทุกภาคส่วนขับเคลื่อนอากาศสะอาดค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติ เรื่องมลพิษทางอากาศ PM 2.5 ครั้งที่ 2 ภายใต้แนวคิดเปลี่ยนระบบเชื่อมข้อมูลขับเคลื่อนอากาศสะอาดร่วมกัน โดยมีดร.รวีวรรณภูริเดช ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพมหานคร ตลอดจนผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม ภาคีเครือข่าย และประชาชนเข้าร่วมกว่า 500 คน ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูม ศูนย์แสดงสินค้า และการประชุม Impact เมืองทองธานี โอกาสนี้นายสุชาติรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการจัดการมลพิษทางอากาศในทุกมิติ โดยเฉพาะฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของประเทศมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นวาระแห่งชาติ โดยหัวใจสำคัญในการประชุมครั้งนี้ คือการเชื่อมโยงข้อมูลวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นำไปสู่นโยบายและการปฏิบัติในระดับพื้นที่ โดยผู้ร่วมประชุมจากหลากหลายภาคส่วนทั้งนักวิชาการ ผู้กำหนดนโยบาย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และภาคท้องถิ่นค่ะ
รวมถึงเสียงสะท้อนจากพื้นที่จริงค่ะทั่วทุกภูมิภาคของประเทศค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 เป็นผลลัพธ์ของระบบที่ซับซ้อนค่ะ และไม่สามารถแก้ไขได้โดยหน่วยงานใดโดยหน่วยงานหนึ่งเพียงลำพังนะคะ แต่ต้องอาศัยความร่วมมือทุกหน่วยงานค่ะ ทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายค่ะ และมาตรการเชิงระบบที่มีการจัดการมลพิษทางอากาศ เกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ ถือเป็นเป้าหมายร่วมกันของประเทศในการขับเคลื่อนอากาศสะอาด และคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนในระยะยาวค่ะ การประชุมค่ะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 20-21 มกราคม 2569 ค่ะ โดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ในรูปแบบการประชุมเชิงปฏิบัติการ ประกอบด้วยการปาฐกถาพิเศษค่ะ การเสวนาสาธารณะ เวทีกลุ่มย่อยแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ค่ะ การสังเคราะห์ข้อมูล การจัดนิทรรศการ และการจัดกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมค่ะ พร้อมทั้งการจัดการทำข้อเสนอเชิงนโยบายสาธารณะค่ะ เพื่อเสนอต่อรัฐบาล และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการร่วมมือกันป้องกัน และแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศของประเทศของเราต่อไปค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำนะคะว่าปัญหา PM 2.5 เนี่ยคือวาระแห่งชาติที่จะต้องเร่งแก้ไขด้วยความร่วมมือ และการประชุมครั้งนี้ก็จะนำไปสู่นโยบายที่ทำได้จริง เพื่อจัดการมลพิษทางอากาศให้เป็นรูปธรรมคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับคนไทยในระยะยาวต่อไปค่ะ